อ่านไทยให้คล่อง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านแจกลูกคำประสมสระแอที่ไม่มีตัวสะกดในภาษาไทยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นในการอ่านแจกลูกคำกันค่ะ โดยในรอบที่1ให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำและอ่านเป็นคำตามครูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถอ แอ แถ ทอ แอ แท นอ แอ แน บอ แอ แบ ปอ แอ แป ผอ แอ แผ ฝอ แอ แฝ พอ แอ แพ ฟอ แอ แฟ มอ แอ แม คราวนี้ในรอบที่2ให้ทุกคนออกเสียงคำและอ่านแจกลูกคำตามครู จากนั้นอ่านเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ ถอ แอ
แห
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถอ แอ ทอ แอ นอแอ บอแอ ปอแอ ผอแอ ฝอแอ พอแอ ฟอแอ มอแอ คราวนี้ในรอบที่3ให้ทุกคนออกเสียงคำตามครู จากนั้นให้อ่านแจกลูกคำแล้วอ่านเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
ถอ แอ แถ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ติดตามชมสระแอไม่มีตัวสะกดตอนที่3ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ